ยังไงเราก็ต้องการที่หนึ่ง แต่ที่หนึ่งในความหมายของพะโลก็คือ เราจะ ยิ่งใหญ่เว้ยแต่เราจะไม่ทำร้ายใคร
หนึ่งในใจอ่ะ
เราแค่ ต้องอยู่ในจุดที่แม่งสูงๆเข้าไว้เพื่อไม่ให้ใครมาทำร้ายเราได้ อย่างแรกเลยพะโลอยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่ ทนเหนื่อยกันมาจนเราได้ R32 มาแล้ว1คันอันนี้ที่ทุกคนแม่ง ช่วยกันแบบจน เราได้อะ ขอบคุณครับ
ยินดีมากๆพอแล้วยินดีมาก
โอเค
ซื้อเพิ่มอีกคัน
เรื่องต่อไปเลยนะ
อ่ะโลขอเพิ่มอีกคันนะครับ
ทำใจนะ ยังไม่ต้องร้อง <laughs> โอเค เราว่า ทุกคนน่าจะพอรู้ข่าวเรื่องที่ว่าพี่พาโบเขาออกแก๊งไปแล้วก็จะไปทำแก๊งใหม่อ่ะอันนี้รู้ยัง
ฮะ
เออน้องยังไม่รู้ครับ
อ่ะบางคนอาจจะยังไม่รู้นะเดี๋ยวจะได้พูดครั้งเดียว อาจจะมีคนในครอบครัวของเราเนี่ยสักประมาณ4 หรือ 5 คนออกไปอยู่กับพี่พาโบ แต่ว่าใน 4-5 คนนั้นนะมันจะไม่มีพะโลแน่นอน พะโลจะขอเป็นคนที่สืบสานแล้วก็รับช่วงต่อของแก๊งอะ แล้วพะโลจะไปให้สุดทางเหมือนที่โลเคยตั้งใจไว้ พะโลเคยบอกทุกคนแล้วนะว่าพะโลจะทำต่อ ส่วนคนที่จะไปกับพี่พาโบอะ มีใครบ้างคะคือนี่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าถ้าตัดสินใจอยากจะไปอยู่กับพี่พาโบอะโลไม่โกรธเลยนะเพราะว่าโลรู้ว่าเส้นทางที่เรากำลังจะเดินเนี่ย มันคนความตั้งใจหรือว่าเรื่องของแนวทางอะมันอาจจะไม่ตรงกันมันอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าใครสักคนที่เลือกที่จะไปกับพี่พาโบ ก็ไปเลยถ้าเกิดไปอยู่แล้วมันสบายใจอยู่แล้วโอเคเอาเลยเพราะว่าโลต้องการให้ทุกคนแม่งมีความสุขเว้ย ถ้าตรงนี้มันไม่ใช่แนวทางของ ทุกๆคน ก็ โลจะไม่ลัง และโลยินดีสุดท้ายแล้วทุกคนยังเป็นครอบครัวของพะโลเสมอเราแค่แยกกันไปเพื่อที่ว่าจะไป ตามแนวทางของตัวเอง มีใครที่จะไปอยู่กับพี่พาโบยกมือเลยค่ะ มีพี่ตั๊ด1
จาขอบครับ
จาขอบ2มีใครอีกไหมคะ
พี่
พี่ชายหาด3นัวเนีย4
หืม เฮ้ยอ๋อ
เออ ส่วนบะจ่างจะขอออกจากตีหิ้วแล้วก็ อ่าคนเดียวตัวคนเดียวก่อน
อ๋อโอเคค่ะ ประจ่าง5 มีใครอีกไหม ไม่ใช่แค่ว่า จะไปอยู่กับพี่พาโบนะหมายถึงแบบถ้าสมมติว่าแบบไม่เราไม่อยากอยู่ feel แบบอย่างเงี้ยก็บอกได้เลย มีแค่5 คน ขอโลขอแบบมั่นใจนะทุกคน หรือถ้าอยากขอไปคิดก่อนก็บอกได้เลยค่ะก็อยากให้พูดคุยกันตรงๆเพราะว่า หลังจากที่ เรามาพูดถึงเรื่องที่ว่าใครจะไปแล้วโลมีเรื่องที่จะพูดต่อ แล้วก็จริงจังมากๆ เพราะหลังจากเนี้ยเราจะเดินไปข้างหน้าแบบไม่หันหลังอีกแล้วอะ ทางข้างหน้ามันจะต้องหนักกว่าเดิมแน่นอน
ไปรู้ตัวว่าไม่ไหว หรือติดนู่นติดนี่ก็ บอกได้เลยครับ
และโลก็อยากที่จะบอกว่าคนที่พร้อมที่จะไปกับโลอะต้องยอมรับเรื่องนี้ไว้เลยนะ
เราจะบอกตรงว่าต่อไปมันจะเป็นระบบ มากขึ้นกว่านี้เยอะๆเลย
ป้าพะโลค่ะ
ว่าไงคะจีเนล
จีเนล ขออยู่กับพี่จาขอบนะคะ
ได้เลยค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
6 คนใช่ไหมที่ไปอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ต้องนับว่า5 คนเพราะว่าจ้างจะออกไปฟิลประชาชน
ก็ไม่ค่ะนับเป็น6เลยค่ะก็คือคนที่จะไปก็มี6 คน ใครว่างบนอ่ะ
บนไหน
มีคนเดินอยู่ข้างนอกป่ะ
อุ้ยข้าว
เท่าที่มองไม่เห็นใครนะ
เหมือนได้ยินเสียงข้างนอกอะ
ไม่ถ้าข้างบนมันก็ต้องบนเขาแล้วก็น้องนี่มันมอง
บนอุโมงค์อ่ะมันได้ยินเสียงฮอตอนแรกไง
มี ใครวิ่งไปนู่นอ่ะนู่นใครวิ่งมาหรือใครวิ่งไป
วิ่งไป
วิ่งไป
เราไม่ไปดูฝั่งนี้จ้าขอไปดูฝั่งนี้ให้
ใครว่าสองคนตรงนู้นอ่ะคือใคร
ก็พวกพี่ดำ
คนของเราไม่เป็นไร
ก็แค่นี้แหละที่พะโลอยากจะพูดอะ ใครที่ ยังอยู่กับพะโลอะพะโลก็ขอบคุณนะ ส่วนคนที่จะไปอะโลก็ขอขอบคุณเหมือนกัน
แต่พี่อยู่กับพวกเราเสมอนะ
ใช่คือพี่เนี่ยโลก็จะบอกว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเสมอ
อืม
มันคือ
พี่ถึงอนาคต
family อ่ะ
อืม
อะมัน คือมันต้องประทัดหรือประหารกันโลก็จะทำให้มันแบบโอเคอะ ทั้งเรื่องของคนในครอบครัวส่วนพวกพี่แม่งพี่ก็ยังเป็นพี่ที่พะโลเคารพนับถืออยู่เสมอเหมือนเดิม
อืม
โลเข้าใจว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของแนวทางของเราเว้ยอันไหนตรงไหนที่แบบเราอยู่แล้วเรามีความสุขเรา happy โลก็ดีใจกับพี่ด้วยนะ
มันอยู่ที่ความสุขของ
อืม
เออใช่
แต่ละคนมันมุมมองแหละ
อืม
มันเข้าใจกันอยู่แล้วครับเรื่องแบบนี้
อืม มันเข้าใจได้ แล้วก็โลจะบอกอีกเรื่องนึงนะ ตอนเนี้ย โลเป็นคนดูแลละ ใครที่ ยังแบบ ยึดติดอยู่กับ อดีตภาพเดิมๆอะ โลไม่ขอให้มันลบออกไปเว้ยแต่โลขอให้แบบ move on ออกมาได้แล้วอะ เพราะถ้าเกิดว่าเรายังแม่งไม่ move on อะ เราจะไปต่อกันไม่ได้นึกออกใช่ไหม
ใช่
โลบอกแล้วว่าเวลาโลสั่งอะไรอะ ถ้ามันผิดพลาดหรืออะไรอะโลพูดแล้วว่าโลจะรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นโลอยากให้ทุกคนเชื่อใจพะโลไว้วางใจพะโลในเมื่อเราอยู่รวมกันแล้วอะ คือ โลอยากให้ทุกคนแบบ เชื่อใจกัน
เฮ้ยเป็นอะไร
โลอยากให้ทุกคนมีความสุข happy ที่จะอยู่ด้วยกัน โลถึงบอกไงว่าตอนเนี้ยใครที่รู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ใช่ทางของทุกคนน่ะ ก็บอกได้เลย เพราะว่าหลังจากนี้โลจะไม่มาพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วเพราะโลจะเดินหน้าอย่างเดียวโลจะไม่หันหลังกลับมาแล้ว นอกจาก6คนนี้มีใครอีกไหมคะ
รัฐ รัฐ
อืมครับ
อร่อยหรือเปล่า
อร่อยครับดูดิ
โอเคโลถือว่า ไม่มีแล้วนะ มีแค่6คนนี้นะ ส่วนคนที่เขายังไม่ได้มาเดี๋ยวโลค่อยไปคุยกับเขาทีหลัง ส่วนเรื่องแนวทางอะ สำหรับของพะโล้ก็คือ ยังไงเราก็ต้องการที่หนึ่ง แต่ที่หนึ่งในความหมายของพะโลก็คือ เราจะ ยิ่งใหญ่เว้ยแต่เราจะไม่ทำลายใคร
หนึ่งในใจอ่ะ
เราแค่ ต้องอยู่ในจุดที่แม่งสูงๆเข้าไว้เพื่อไม่ให้ใครมาทำร้ายเราได้ เราเอาที่หนึ่งเพื่อไว้ให้คนเขาเคารพและศรัทธาในตัวของเรา เราไม่ได้เอาที่หนึ่งเพื่อให้คนแม่งมาเกลียดเรา อันนี้คือสิ่งที่พะโล จะนำทางให้ทุกคนไปกับโล และโลก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่า เราจะเดินไป ด้วยชื่อของตี๋หิ้วเหมือนเดิม เราจะใช้สีแดงดำเหมือนเดิม แต่แค่แนวทางของเราเปลี่ยนไปจากเดิมแค่นั้นเองค่ะ โลถือว่าทุกคน พร้อมที่จะเดินไปกับโลแล้วนะ หลังจากนี้ก็เหมือนเดิมค่ะคำสั่งของโลคือที่สุด ถ้ามันผิดพลาดอะไรโลรับผิดชอบเอง แค่นี้ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
<laughs> อะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยพี่ตั๊ดเจ้าขอบพี่ชายหาดแล้วก็คนที่จะไปอ่ะคือแม่งเราเหมือนเดิมนะเว้ยพี่ ไม่ต้องคิดมาก
ก่อนไปผมขอบอกอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
พี่ก็เหมือนเดิมมาตลอดเลยนะ
ใช่
พวกพี่จาขอบอะครับก่อนไปผมขอบอกอะไรอย่างได้ไหมครับ
พี่จะขอบว่าไงน้องดำ
ขอคนละ5,000จ่ายให้พลนะครับมัน ไป
ผมจ่ายปูนไปมูลค่า20,000แล้วหลังจากเนี้ยไม่ต้องห่วงหรอกผมไม่มีข้าวผมก็จะมาขอพี่กินผมโดนค่าปรับผมก็จะมาขอพี่กินผมไม่มีรถผมก็จะมาเอารถกับพี่ไม่ต้องห่วง
อันนี้แนวทางเราแล้วใช่ปะ
ใช่
ได้ งั้นต่อไปนี้ผมจะเดือดให้สุดเลย
เดินสุดนะครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งมีอีกเรื่องหนึ่งมีอีกเรื่องหนึ่งที่โรอยากจะบอก ในครอบครัวของเรา ต่อไปนี้นะไม่ว่าใครจะมีเรื่องกับใครหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่า ปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้ว เราจะไม่มีการ มานั่งด่ากันในตอนนั้นเราจะช่วยกันก่อนทุกครั้ง หลังจากที่มันจบแล้วอ่ะ เราค่อยมาพูดถึงปัญหากัน โอเคไหม ยังไงเราก็ต้องเอาครอบครัวไว้ก่อนที่หนึ่งไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกก็แล้วแต่ตรงนั้นเราต้องช่วยก่อนเราต้องช่วยกันก่อน
ทำไมว่าขนลุกไม่ได้ไปตายเว้ย
โอเคครับมีใครอยากพูดอะไรเสริมไหมพวกเราอ่ะ มีไหมพูดได้เลยนะ จาขอบพี่ตั๊ดพี่ชายอยากพูดอะไรกับพวกเราไหมครับ
จาขอบไม่มีอะไรต้องพูดเพราะว่ามันจาขอบเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแค่นี้
ง่ายๆเลยถ้าเป็นเรื่องตีอ่ะ มาหาผมเลยเดี๋ยวผมตัดเองตีไม่ตีอ่ะ
พี่เหมือนเดิมทุกอย่างนะ
ใครจะกอดนะโอ้กอดกอด
พี่เหมือนเดิมเหมือนกัน
ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังไงพี่เป็นไงก็เป็นงั้นเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
ก็
รักทุกคนเหมือนเดิม
คำถามคือพวกพี่ๆอ่ะแหละจะให้ตังค์จาขอบเหมือนเดิมหรือเปล่า
อ๋อไม่ให้เหมือนเดิม
ไม่ให้เหมือนเดิม
เห็นไหมล่ะ
เหมือน
ไม่ให้ยังไงก็ไม่ให้อย่างนั้นละลูก
เฮ้ยอย่ามาขอกอดค่ะ
โอเค
ก็อยากจะบอกว่า คือที่จะออกไปอยู่กับบอสเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบ เป็นแก๊งไปหรอกเพราะว่ามันคนมันน้อยอ่ะคงไม่ได้
โลคุยกับพี่พาโบละ ว่า เราว่าเขาจะตั้งแก๊งแล้วค่ะ ยังไงเขาก็ตั้ง
แต่มันคงจะอีกนานแหละคงไม่ใช่แบบ
เขาบอกแล้วว่า
เพื่อแบ่งให้มันชัดว่าเวลาเราไปตีกับใครไม่เกี่ยวกับเขาแค่นั้นแหละเข้าใจตรงกัน
ใช่เข้าใจ แต่คือ ก่อนจะไปก็จะบอกว่า คำว่าตีหิ้วอ่ะมันก็ยังอยู่กับพี่ตลอดนะ
ค่ะโลเชื่อว่าพวกพี่ทุกคนนะแม่งรักตีหิ้วแม่งเราผูกพันกันมานานพี่ เราแม่งเกินกว่าคำว่าครอบครัวไปแล้วพวกเราอะแค่ว่า เราแยกไปทำตามแนวทางของตัวเอง
ใช่คือถ้ามีอะไรจะมา จะติดต่อมาได้ตลอดหรือพี่แบบก็อาจจะก็ติดต่อเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรต่างอาจจะแค่ไม่ได้เข้ามาประชุมด้วยแค่นี้
ผมไม่ได้โกรธพวกพี่นะเว้ย ผมไม่ได้โกรธ
น่ารักน่ารักดิทำเสียงน่ารักน่ารักก่อนดิถ้าไม่ได้โกรธ
เฮ้ยฟังสิงโตก่อนดิ
ผมไม่ได้โกรธเว้ย แต่ผมแค่น้อยใจแล้วผมแค่รู้สึกเสียใจแค่นั้นเองเว้ยพี่
ไม่น้อยใจอะไร
สิ่งแรกที่มึงจะต้องทำนะสิงโต คือมึงจะต้อง move on มาจากตรงนั้นให้ได้ก่อน เพราะว่าถ้ามึงยัง move on ไม่ได้อะ เวลาเราทำอะไรอะเราจะมองต่างกันแล้วแม่งจะทะเลาะกัน
ไอ้มองต่างอะมันไม่ต่างหรอกเว้ยโล นี่พร้อมตามอยู่ตลอดอยู่แล้ว
กูเข้าใจว่ามึงพร้อมตามแต่ทุกครั้งที่มึงตามอะมึงจะมีความสุขเหรอวะ ถ้ามึงยังลืมภาพเก่าไม่ได้อะ
ภาพเก่ามันไม่ได้ลืมเว้ย มันลืมไม่ได้เว้ยพูดจริง ไอ้เหี้ยกูอยู่ทุกวันนี้กูเคยจะออกกูอยู่ทุกวันนี้ก็พอทุกคน แค่ เหมือนวันนี้มีพี่น้องกูที่ออกไปแค่นั้นเอง
เขาก็ไม่ได้ไปไหนเว้ยเขาแค่ไปทำตามความฝันของตัวเอง เขาก็ยังอยู่กับพวกเราเหมือนเดิมนั่นแหละเราก็ยังรักกันเจอกันทักทายกันเหมือนเดิมเว้ยความต่างมันแค่คนละแนวทางไงซึ่งถ้าสมมุติว่าเรายังฝืนให้แม่งไปในทางเดียวกันน่ะ มันจะมีความสุขกันเหรอวะ
ก็จริง มันก็จริง
ฮังเลก็เข้าใจสิงโตนะฮังเลก็เป็นแบบนั้น ฮังเลก็ตอนแรกคิดว่า จะได้แบบร่วมเผชิญหรืออะไรกันอีกเพราะว่าฮังเลก็เพิ่งมา
เอางี้เดี๋ยวขอพูดนิดนึง ก็คือถ้าสิงโตมันยอมรับมาแล้วเนี่ยว่ามันน้อยใจอะ น้อยใจใครก็ไปรวมคุยกัน สักรอบหนึ่งก็ดี มันจะได้ คือเราคนกันเองเว้ยแล้วก็
คือเอาง่ายๆนะกูเข้าใจนะว่ามึงน้อยใจที่พวกเพื่อนๆจะไปแต่กูอยากให้มึงมองงี้ ถ้าสมมุติว่า เราแบ่งกันออกไปทำตามความฝันตามแนวทางของตัวเองอะแล้วทุกคนแม่ง happy มีความสุขมากกว่า มึงก็ควรที่จะให้เขาไปเว้ย ถึงแม้ว่าเราจะรั้งเขาไว้ยังไงอะถ้าเขาไม่มีความสุขอะตัวเราก็จะไม่มีความสุขไปด้วย
กูให้เขาไปกูให้ไป
ใช่แต่มึงน้อยใจไง
ไม่นั่นแหละถึงบอกไงว่าถ้าน้อยใจกูว่าคุยกันสักรอบดีกว่าอย่างน้อยมันวันที่มันยังคุยกันได้ชิวๆอ่ะ
เพราะกูก็คิดว่าเขาไม่ได้ไปไหนอ่ะมันเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย
แค่มองต่างกันเฉย
ๆใช่
เอางี้โต ถามอย่างนี้แล้วกันในขณะที่มึงน้อยใจอ่ะ คือ การแสดงออกมึงตอนนี้คือมันทำให้พี่ๆน้องๆเราที่เขาออกไปอ่ะเขากำลังลำบากใจนะเว้ยพี่บอกงี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่พี่มันบอกงี้ถ้าความสุขของเราคือครอบครัวพี่อยากจะให้เรา รีบทำใจกับตรงเนี้ยแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันก็คือเขาแค่อยากจะแบบ ไปอยู่ในทิศทางที่มันไม่ได้เป็นเส้นทางเดียวกันแต่เราก็ยังคงเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่เว้ยโตคิดอย่างนี้
ก็เข้าใจผมก็คิดแล้วว่า เขาแค่ไม่มีรายชื่อในแก๊งครับ แต่เขาอยู่ในความทรงจำครับ
ตั้งกฎให้แก๊งอาบน้ำทุกวัน
แบบนี้ไปเรื่อยๆแหละไม่ต้อง
จะขอบตายหาไปแล้วเนี่ย
วันหนึ่งถ้ามันต้องตีก็ขอให้มันเต็มที่แล้วกันจ้ะขอบ
ไม่ตี
ไม่จะขอบฟังงี้คือถ้าเกิดสมมติว่าบางทีอะเรื่องมันอาจจะไม่ได้เข้ามา จากพวกเราอะคือมันอาจจะเข้ามาจากสมาชิกใหม่ของคนในครอบครัวของเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้หรอกแต่ถึงเวลาถ้ามันต้องตีอะเราก็ต้องตีกันแต่สุดท้ายแล้วเราก็รู้กันอยู่ในใจอยู่แล้วว่าเราจะไม่โกรธไม่เกลียดกันเพราะเราเข้าใจว่าในรูปแบบของแก๊งอะมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันไม่มีคำว่าเพื่อนพี่น้องหรอก ถ้ามันต้องตีอ่ะ
เด็กดีเหมือนจาขอบลงด้วยเหรอ
ผมคุยงานกันอยู่พี่
อุซัดให้เต็มหัวไม่ก๊อปเลย
ครับครับครับเดี๋ยวโทรกลับ
จาขอบเด็กดีทำจาขอบลงด้วยเหรอ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถึงเวลาถ้าเราต้องตีกันมึงเลือกตีก่อนเลย ถ้าเรื่องจบแล้วจะมาขอโทษกันทีหลังหรือว่าจะมาแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยมันพี่ถ้าเป็นพี่นะพี่แยกแยะเว้ย
ถ้ามึงอยากให้เกียรติกูอ่ะ ก็ตีให้เต็มที่
พูดเองนะ
กูให้เต็มที่เหมือนกัน
หยอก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 
สิ่งแรกที่กูตีกูจะไปตีสกรี
อย่างหลายๆคนนะเนี่ยอะ อย่างไอ้คำล่าอย่างเงี้ยอะใจฟูอยู่สุดเตี๋ยวถ้าถึงเวลามันจะตีกันมึงตีไหมคำล่า
ตีเพราะมันเลิกกันแล้ว
อ้าวเหรอ
เลิกแล้วเหรอ
ฟูบอกว่าเสียอกเสียใจสุดๆ
อ้าวชิบหายกูผิดขอโทษครับ
ป้าพะโล้ไปขยี้มันทำไมเดี๋ยวมันก็ไปร้องห่มร้องไห้อีกหรอก
มันจะไม่ตีใจฟูมันจะตีมึงก่อนโลตอนเนี้ย
ก็กูตกข่าวอะไรไปวะขอโทษที ก็นั่นแหละถ้ามันต้องตีมันก็ต้องตีกันน่ะแต่ว่าสุดท้ายเราคือเราก็รู้อยู่ในใจอ่ะอารมณ์เหมือนแบบพวกเจ้าขอบคือครอบครัวของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ เจ้าขอบกำลังจะไปทำแก๊งเพราะฉะนั้นยึดคตินี้ไว้เลยแก๊งอันดับหนึ่งครอบครัวมันรองลงมาอยู่ละ
โอเคครับ เดี๋ยวถ้าผมๆโอเคตามนั้น
ง่าย
ผม ไม่รู้นะว่า
น้อยใจนะพี่โต
ใครวะ
ผมรัดเอง
ไม่ใช่
ไม่รถใครมา
อ๋ออะไรวะไอ้เหี้ย
ไม่งอนน้องดิ
ใครวะ
ชาติเนาะพี่รัชชาติเนาะ
ไอ้นูเนีย
พี่โตอย่างงอนน้องดิ
อ๋อสิพี่
แต่หิวก็กินข้าวนะครับ
แล้วถ้าเกิดห้าว
ขอข้าวกินหน่อยค่ะ
ไม่เอาแค่กินข้าวบอกให้พี่โตกินข้าวบ่อยๆเฉย
ๆไม่ในคำว่าเสียใจที่ผมเข้าใจพี่โตอ่ะ ผมเสียใจ ตรงนี้เว้ยผมก็เสียใจเว้ย ผมเสียใจในที่นี้หมายถึงว่าเมื่อถึงเวลาที่พวก คนที่ออกไปอ่ะมีเรื่องกับแก๊งอื่นที่ไม่ใช่แก๊งเราแล้วผมเข้าไปช่วยไม่ได้อ่ะ ตรงนั้นผมจะเสียใจมากกว่าเว้ย
เฮ้ยไม่ต้องเสียใจหรอกกูผ่านมาแล้ว
ผมจะมองนะพวกพี่ต้องเป็นแบบ ต้องไปให้สุดนะ
ไอ้สุดอะสุดอยู่แล้วแต่ถ้าวันหนึ่งพวก ศิษย์พี่จาคอบศิษย์พี่ชายหาดหลายๆคนเนี่ย แล้วผมเข้าไปช่วยไม่ได้อะ มันเหมือนตอนที่ผมยังไม่ได้ขึ้นสล็อตที่ประเทศนู้นอะมันอึดอัดใจมากเลยนะ
เข้าใจครับ
พี่รัฐเชื่อกูผ่านมาแล้ว มันทนมองได้
ก็ต้องบอกให้สู้ๆแหละ ถ้าถึงวันนั้นน่ะแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นครอบครัวกันนะเว้ย
เคารพการตัดสินใจของทุกๆคนครับ เราต้องยอมรับการตัดสินใจเข้าใจกันแล้วกัน
เนี่ยโนเนียมาเนี่ย
นั่นแหละตามนั้นแหละ
ผมแอบหวังลึกๆนะถ้าวันหนึ่ง อาจจะกลับมารวมกันอีกครั้งก็ได้
กูก็หวังอย่างนั้น
ใช่
และกูหวังไว้มากด้วย
ผมแค่ลองวันนั้น
กูหวังไว้มากด้วยตรงนั้นอ่ะ
มึงจะส่งไหนไหนเค
เดี๋ยว
<laughs>
ก็ถ้าวันหนึ่งอ่ะเรากลับมารวมกันได้เราก็ยินดีต้อนรับเหมือนเดิม เพราะว่าการที่6คนแยกออกไปอ่ะเราไม่ได้จากกันไปไหนเราไม่ได้โกรธเราไม่ได้เกลียดกันเราแค่ไปทำตามความฝันตามแนวทางของตัวเอง มันไม่มีใครผิดใครถูกเลยนะเรื่องเนี้ย
ครับผม
มันเป็นเรื่องที่ เราควรจะยินดีด้วยซ้ำที่ทุกคนกำลังจะมีความสุข ในแบบของตัวเองในแบบที่ตัวเองต้องการ โนเนียมีอะไรอยากพูดไหมครับ
ไม่เป็นเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอคุยกับโนเนียพี่ตัด พี่ชายหาดแล้วก็ จาขอบมาจ่างแค่นั้นแหละ
โอเคงั้นเดี๋ยวสิงโตแยกไปเลยเดี๋ยวขอคุยกับตีหิ้วก่อน
ป่ะพี่ หาดป่ะ
ตีหิ้วทุกคนอย่าเพิ่งไปนะครับขอคุยกันนะ
ห้ามบอกล่ำบอกลานะไม่ได้จะไปไหนกันซะหน่อย
ไม่ได้ล่ำลา
ข้าวไหม
ข้าวหมดละ
ข้าวไหม
ใครมีข้าวให้จีเนียลอ่ะกูว่าสลบแน่ ไม่มีว่ะ
หมดแล้วค่ะ
ไอ้ระวังหอด้วยทางโน้นเดินไปบอก
ทำเหมืองแล้ว
ผมมีเป่าอะไร
ไม่มีฮอว่ะเหี้ย
เป๋า29
เฮ้ยเราเดี๋ยวเราย้ายพวกตีหิ้วเดี๋ยวย้ายไปที่อื่นกันดีกว่าปะ
เราไม่ได้ผิดไม่ใช่เราแค่คุยกัน
โอ้ยหน่วง
ข้อแต่แค่บินผ่าน
แค่คุยกันไม่ใช่เหรอครับ
โอเคแค่คุยกัน โอเคทุกคนรวมครับรวม
29เหรอ
ค่ะ
เคลียร์เรื่องข้าวให้เสร็จก่อนแป๊บนึงพะโล
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้พอเราลบ6ไปแล้วเหลือกี่คน
นี่ไงเดี๋ยวเรามานับกันใหม่
พี่คิดว่าคุมะอยู่ต่อนะอันนี้ in case นับไปเลย
ก็เดี๋ยวเราจดแค่ตรงนี้ก่อนส่วนที่เหลือเดี๋ยวโลขอคุยก่อน
อนาคตเดี๋ยวพี่
เพราะว่าเราอย่าเพิ่งไปคิดแทนเขาให้เขาตัดสินใจเอง
ไม่ได้คิดแทนเคยคุยกันอยู่บ้าง
ก็นั่นแหละโลถึงแบบอยากคุยกันแบบตัวตัวไงเดี๋ยวโลคุยเอง
มันจะป่าดีกว่าครับผม
นับไอทีมไปด้วยนะโลเมื่อคืนมันก็บอกแล้ว
มึงเจ้าใช่ไหมกี้
ทีนี้
พี่โจคะ
เอ้ยเดี๋ยวโลให้คำล่าพูดหน่อย
คำล่า
ทีนี้ฮอหนึ่งเราสามารถช่วยกันตีได้ไหม
อะไรนะ
เดี๋ยว
มึงมีหนังกระติกเหรอไอ้เหี้ย
มันรู้ว่าต้องสอนลงมาครับผม
เราช่วยกันตีได้แต่เขาก็ S12 ทัน
ไม่เป็นไรครับเราเป็นหมูเราโดนหมูครับผม
ไม่อะมึงโดนไปคนเดียวก่อนเถอะจังหวะเนี้ยกูเสียดายตังค์
เพราะว่าเขาเอาเราแรงแน่เขาไม่มีตังค์นะเว้ยสภากูบอกให้
โอ้โหแสดงว่าหน้าเลือดจริงๆตอนนี้
ฟาร์มก็ไม่ฟาร์มเอาอะไรมีตังค์ไอ้เหี้ย
เขาฟาร์มเขาขายน้ำองุ่นแต่ว่าเขาไม่ค่อยมีตังค์ถ้าเขาได้จากเราไป 2-3 แสนมันก็คุ้มอ่ะ ถ้าจะมาสืบอ่ะ
ไม่ต้องย้ายไม่ต้องย้ายหรอกอยู่นี่แหละ
เนี่ยแหละมันย้ายแล้วมันวุ่นวายเอาให้จบเลย
โอเค
โอเคพี่โจโลฝากพี่โจจดรายชื่อคนที่อยู่ตรงนี้ให้พะโลหน่อยค่ะ